บรรยากาศหว่านแหเด้อพี่น้อง อยู่โรงเรียนนานาชาติ ทีมงานหว่านแห หาปลา หาปลา โรงเรียนนานาชาติ เอา จวด จวด ปึ๊บ ปึ๊บ มี โอ้ มีสองสามตัว โอ้น่ะ ตัวหนึ่งออกแหดิ้นนอกๆ อยู่ทางก้น
3 เซนมา เอามาโหลด เอาเส้นก่อน แล้วก็ 3 เซนลงมาครับ
อันนี้ 3 เซนครึ่งติ
3 เซนครึ่ง
เมียตัวหนึ่ง เดี๋ยว ครับ บรรยากาศหาปลาเด้อพี่น้อง อยู่สายัณมาเด้อ สายัณเด้อ
สายัณมา บอกจะเสียงมานำ
อยู่โรงเรียนนานาชาติขอนแก่น หนึ่งศพ เป็นไง
ตัวสองตัวนี้
ในความ
ตัวสองตัวนี้
นี่แหละ เห็นบ่ เต้นดุ้งเด้งเด้งอยู่นี่
ตัวทุกบาทนี่
โอ้ย เด้ หลายตัวอยู่ตัว
โอ้ย หลายตัวอยู่ สี่ตัวพุ่น เดี๋ยวเก็บไปก่อน ถ่ายคลิปก่อน
นี่นะ ตัวน้อยๆ บ่เอา
ห้าพุ่น เอาเลย โอ้ย ปลาน้อยตัวดีแม่ ใหญ่กว่าปลาซิวอยู่ ใหญ่กว่าปลาซิวอยู่ ว่าแต่บ่ออก
หาตัวใหญ่มาก
ห้าตัว หกตัว ตัว
แยกติด
เก็บเด้อ ถ่ายคลิปก่อน
นี่ ฮะ ตัวนี้หน่อยนะ มาเขา
จึบจึบจึบ ฟึบ อีกตัวหนึ่ง สองตัว โอ้ สามตัว
ปากกา
ปึ๊บ ฮึบ จวด ฮึบ โอ้ ม่วนปานนี่บ่ถืกจักสิวางไหนล่ะ
ม่วนไปเลยก็บ่มีปลาบ่ถืก
แต่ว่าปลาบ่ว่านั่นล่ะ จึบจึบจึบ ครับ บรรยากาศหาปลาเด้อพี่น้อง พุ้น ทางพุ้นอายะ ทางพุ้นขึ้น 18 แล้ว นี่กำลังฝูงแหอยู่ แหขาดด่างหนึ่งแล้ว
เอาซ่างซ่อมแหมาพร้อมคือว่า
ซ่างซ่อมแหก็มี ปลากา ปลากา สามตัวบ่ได้ล่ะ สามสี่ตัวพุ้น พุ้น พุ้น อายะได้นี่
ปลากระแยงครับ ครับ ครับ แยงไม่ได้ปลากระแยง เดี๋ยวใส่ดอกปลากระแยงเดี๋ยว
ผักปวดเป็นอะไร
ให้ตะไคร้เฮ็ด
บ่มันเอาครับ
หัก
เงี้ยวก่อน ปักฉันปวดทีเดียว ได้บ่ยันปักดอกวะ ปลากระแยง ปลากระแยง เดี๋ยวปลากระแยง กลางมัน
จึ๊บ เบิ่งปากนี่ครับ แห ปึ๊บ นั่น โอ้ ออกซ้ำ มันอยู่ทางนอก <laughs> ยังตัวหนึ่ง 5 เซนติ 4 เซน
ครับ ใส่
บ่เห็นอีกอย่างนึง 5 เซน เอาไปวัดฝั่งนี้
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
มีดอยู่ในรถมีบ่
ฮะ นี่บาดอายุหรือว่าได้ มันบ่เป็นได้สารแห เป็นเอ็น
อีก จวดบาดสองนะบาดนี้ อึ๊บ อึ๊บ เป็นจั่งใด ลุ้น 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 ลุ้น
ครับ แล้วมันมาตี 4
เออ อยากกินเขาเนาะ
มันเยอะสิบ้ายเหรอ คนมือ
อ๋อ หลายตัวอยู่ นี่ มุบ
เร็ว ปลดเร็ว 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 เร็วดิ มา มาเร็ว
วับ
มันแตกหงายขึ้นอยู่เนี่ย
จวด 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 โทรศัพท์เด้อ
โทรศัพท์ผู้ใดอยู่ข้างบน
มีคนโทรมาหาเด้อ น่ะ มีคนโทรมา จึ๊บ เดี๋ยวไปฟังนี่ครับพี่น้อง บาดนี้ทีนี้ ปลาจวดจวด โอ้ อยู่ศูนย์นี่บ่น้อย มีฮอดร้านค้าเด้อพี่น้องนี่ โอ้ ปลาอีแปงใหญ่เด้อครับ เอาดังไฟปิ้งปลาเด้อบาดนี้พี่น้อง <laughs> ก่อไฟปิ้งปลา โอ้ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ ตัวนี้
ไข่แหน่จักหน่อยๆ
ไซส์ใหญ่
เก็บไปเรื่อย
หา 4 เซนติ
ไปชั่วหอดยามเนี่ย
3 เซน หนึ่งตัวขึ้นมาแล้วอยู่จอม สอง สาม สี่ โอ้ หลายตัวอยู่ โอ้ ดีเด้ บักใหญ่มีแล้ว มาแล้ว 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 เออ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ เป็นไง เป็นไง
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
นี่แหละหม่องมีกำลังใจอะ
เออ
หม่องมีกำลังใจติ
เออ
ว้าย หนาคน
พูดอ่ะ ปลาอีแปงใหญ่มาแล้ว
นี่แม่ ตัวบักใหญ่ปลาน่ะ
อ๋อ อ๋อ บรรยากาศหาปูหาปลาเด้อพี่น้อง เอาไปถ่ายสะพานให้พี่น้องเบิ่งก่อน ฝั่งสะพานเป็นยังไง ปลา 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 โอ้ เข้าบ้านรอบนึงตัวนี้
อันเอาไปไว้น้ำแข็งย่านมันเน่าพอ
แม่น
เก่งอยู่พ่อบ้านก็สู้อยู่
เออ
ใจสู้อยู่ อยากมาอยู่พ่อบ้าน
เออ ครับ สองสามตัวอยู่ บรรยากาศหาปูหาปลา ปลาขาว หลายตัวอยู่
ตัวเดียวจึงบ่ดิ้น
ปลา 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 โอ้ เข้าบ้านรอบนึงตัวนี้
อันเอาไปไว้น้ำแข็งย่านมันเน่าพอ
แม่น
เก่งอยู่พ่อบ้านก็สู้อยู่
เออ
ใจสู้อยู่ อยากมาอยู่พ่อบ้าน
เออ ครับ สองสามตัวอยู่ บรรยากาศหาปูหาปลา ปลาขาว หลายตัวอยู่
เดียวที่ดิน
ครับ บรรยากาศหาปลาค่ำๆ แล้วพี่น้อง บาดนี้ บ่าย 3 กว่าแล้ว 3 ครึ่ง โทรบอกแล้ว โทรบอกแล้ว 5 โมงเฮาเข้าบ้านซั่นล่ะ เขาจะก็ 4 โมงเข้าบ้านก็ได้ 4 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่งไป เพราะมันได้ตั้งหลักกันหน่อยนะ วืบวืบขึ้นมาเลยพี่น้อง วืบ วืบ อ้าว เจอแต่ไม้บาดนี้ <laughs> หนึ่งศพ หนึ่งศพ
10 โมงครึ่งก็ได้
เออ 10 โมง บอกแล้ว หอมหวนโทรบอกให้แล้ว
นั่นแหละ อยู่ได้บ่ได้ ฮอดพุ่นก็มีทางอยู่
พอนาทีหนึ่งเด้อ บรรยากาศม่วนๆ พี่น้องครับ ปูหาปลา
สายัณมาบ่ สายัณบ่
โทรบ่ติดจักคน ยาก ยากลูก